10 กรกฎาคม 2024 พัสดุส่งจาก Grammy นะ เป็นแผ่นเสียงนะ แต่ว่า ดู ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ เป็นรูมาแล้ว <laughs> ทาง เขาเรียกว่า ทางฝ่าย จัดส่งของ Grammy นี่ ค่อนข้างชุยมากเลยนะ มีอยู่ 4 แผ่นเดี๋ยวมาดูข้างในว่าจะ รอดปลอดภัยไหมนะ อ่ะ มาดูกัน ก็เป็นแผ่นเสียง 4 แผ่นครับ ของ Retrospect 2 ชุด Big Ass 1 ชุด แล้วก็ Bomb Attack อีก 1 ชุดนะ น่าจะพับกล่องมาให้แน่นๆนะ นี่คือใบ อะไรสักอย่าง ใบอะไรอ่ะ ใบเสร็จรับเงินหรือเปล่า นี่นะ ก็ แพ็คมาดีนะ แต่ว่า กล่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กล่อง ดูโป่งๆนะ มีของแถมมาด้วยนะ มีของแถมมาด้วย เป็นตุ๊กตา USB คาราโอเกะ 16 จิกนะฮะ เป็นรูปของ น้อง V Dancing <laughs> และนี่ก็ มีอะไรเนี่ย ฟังฟรี 3 เดือน น่าจะแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเพลงนะ และนี่ก็คืออะไรอ่ะลุ้นรับโชคปีมังกร น่าจะลุ้นอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาดู แผ่นหน่อย ว่าเป็นยังไงนะ อ่ะ นี่นะขอบไม่ได้ แพ็คมานะ มาดูกันว่า ตรงมุมจะหักหรือเปล่า ส่วนใหญ่การขนส่งแผ่นเสียงเนี่ย มันจะ หักตรงมุมนะ ถ้าแพ็คมาไม่ดีนี่เรียกว่าแพ็คมาไม่ดีเลยนะ ฝ่ายแพ็คส่งของของ Grammy สอบตกนะตรงจุดนี้ แต่ถ้า ปก สมบูรณ์แบบแพ็คสมบูรณ์แบบไม่มี ปัญหาเรื่อง ปกยับยูยี่ มุมยับมุมแตกแผ่นแตกก็ ให้อภัยนะ ก็ว่ากันไป โอเค เดี๋ยวมาดูมุมก่อน โอเคมุมไม่มียับนะ มุมไม่มียับนะ โอเค ต้องดูมุมก่อนเลย โอเค ปกค่อนข้างหนา มุมไม่มียับ โอเค โอเค สอบผ่าน ของไม่เสียหายแต่ภายในไม่รู้ เดี๋ยวย้ายสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อน อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค ผ่าน มีโอบีด้วย นี่ชุดใหม่ของ Big Ass ไม่รู้ไปดูแผ่นก่อน อันนี้เป็นแผ่น splash นะ เป็นแผ่น splash โอเค แผ่นเรียบร้อยดี ผ่าน คล้ายๆลายหินอ่อน อันนี้ก็เป็นแผ่น splash นะ แผ่นใสแล้วก็ เล่นแบบ splash นิดหน่อย ดูไกลๆจะสวยนะ แต่ดูใกล้ๆไม่สวยนะ เหมือนเอาสีแดงกับสีดำมาขีด แผ่น splash อย่างนี้ ถึงแม้จะเป็นชุดเดียวกัน แต่ลายมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าในการพิมพ์แผ่นลงไปเนี่ย มันอัดตัวเป็นก้อน พอตีเข้าเครื่องพิมพ์เนี่ย ลายมันก็กระจาย แตกต่างกัน มันจะไม่มีแม่พิมพ์ อันนี้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะ สุดท้าย Retrospect อัลบั้มล่าสุด Grammy ก็จะมีกิมมิคของเขานะ สังเกต4แผ่นนี้ก็ จะทำเป็น แผ่นไอ้นี่ อะไรอ่ะ มีสติกเกอร์ อย่างเงี้ยติดอยู่ แล้วก็เป็น แผ่นแบบ slipcase นะ เหมือนหนังสือ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านหน้าปกติดอยู่ข้างนอก เหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็เป็น ปกค่อนข้างหนา โอ้นี่ค่อนข้างหนา แน่นเลย ซองยากด้วย อ่ะ นี่นะ อันนี้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรแถมเลยนะ จบแค่นี้เลย ไม่มีอะไรแถมเลย โอ้โห แน่นเลยอ่ะ อันนี้ก็เล่นเป็นแผ่น splash เหมือนกันนะ แผ่นขาวแล้วก็ splash ของ Bob Matthews เป็นแผ่นใสแล้วก็ splash โอเค ผ่าน